แล้วก็ต่อไปส่วนของ ผมใส่เลเวลให้มันหน่อยนึงครับ ปกติผมจะใส่จากตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยใส่จากทาง Image Adjustment ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันสามารถมัน apply ได้แค่ ครั้งเดียว นะครับ กลับมาแก้ไม่ได้ มันไม่มีพารามิเตอร์ให้แก้แบบนี้ใช่ไหม อันนี้ถ้าเราจะเอามาแก้ใช่ไหม เราก็ดับเบิลคลิก ตึ๊ดๆ มันก็จะขึ้น dialog box ขึ้นมาอย่างนี้ มาให้เราแก้นะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไปตัวเขาตัวเขาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก้อนหิน นะครับผม ก็ใส่ไป อันนี้ก็ทำแนวแบบ อวตารอวตารหน่อยครับ ผมก็เดี๋ยวก่อนผมใส่นะครับ ผมจะปรับแสงนิดนึงนะครับ ให้มัน ด้านซ้ายตรงนี้ครับ มันชัดขึ้นกว่านี้นิดนึง ปรับแสงโดยการใส่ lighting effects นะครับ เลือกที่ตะปูนะครับ ไปที่ filter ก้อนหินเนี่ยครับ เขาตะปูนะครับ เราไปที่ filter render lighting effects นะครับผม ก็เนี่ยครับ ก็ปรับให้มัน แสงมันเข้าทางนี้อ่ะ นิดหนึ่งฮึบ กดโอเคครับ มันจะสว่างขึ้นหน่อยหนึ่งเห็นไหมข้างบนตรงนี้มืดลง นะครับผม คราวนี้ก็ apply ไปป้าบ color balance ครับ แดงดันมาหน่อยนะครับให้มันลิงก์กันเฉพาะตัวนี้นะครับ ไม่งั้นไปทั้งภาพแน่ นะครับผม ก็ alternate กันว่าฮึบ แล้วก็ shadow นะครับ ก็ ฮึบนิดนึง เพื่อของเงา แล้วแต่ชอบ จัดไป เพื่อความรวดเร็วครับ แล้วก็ สุดท้าย ใส่เอฟเฟกต์ก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวเล็ก เขาเล็กเนี่ยครับ ให้มันลอยๆ เดี๋ยวมันอวตารนิดหนึ่ง อวตาร ฟิลเตอร์นะครับ render นะครับ lighting effects นะครับ แล้วก็ บีบมันใกล้หน่อยหนึ่ง ให้วงมันใกล้นิดนึงนะครับ ไม่รู้สว่างไปหรือเปล่า กลับประมาณนี้แล้วกัน กดโอเคครับ ก็จะเอฟเฟกต์เนี่ยสว่างขึ้นตรงนั้น คราวนี้ผมก็อาจจะใช้เลเวลก่อนก็ได้ ดึงภาพให้มัน contrast ขึ้นอีกนิดนึง เอฟเฟกต์กับตรงนั้นเฉพาะอย่างเดียว นะครับผม ก็อึ๊บ เยอะไปเยอะไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวเราต่อไปก็ใส่ color balance นะครับปึ๊บ แล้วก็ลิงก์เข้าหามันทีหนึ่ง ปรับเป็น red yellow นะครับ แล้วก็ในส่วนของ highlight กับ shadow ด้วยนิดนึง ก็ให้มันสมดุลกันนิดนึงนะครับ คราวนี้ทำเรียบร้อยนะครับผมผมก็ใส่เบลอครับต่อไปใส่เบลอ ก็ไปที่ ท้องฟ้าก่อนเริ่มใส่จากท้องฟ้าก่อนละกันเพื่อไม่ให้สับสนก็มาที่ layer ท้องฟ้าตรงนี้นะครับ ไปที่ filter blur นะครับ Gaussian blur ท้องฟ้าจะใส่สัก สองแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า กันสองอาจจะเยอะไป โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็เบลอขึ้นอาจจะดูไม่ค่อยออกต่อมาทุ่งนะครับทุ่ง ฟิลเตอร์ทุ่งก็ใส่เท่ากัน มาที่ฟิลเตอร์นะครับไก่ Gaussian blur ใส่คำสั่งซ้ำเดิมนะครับเท่าเดิมก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกดอะไรนะครับก็มาที่ไม่ต้องเลือกอะไรก็ให้มาเลือกข้างนี้เลยครับฟิลเตอร์เลยแล้วก็อันล่าสุดเนี่ยครับ จะเป็นคำสั่งที่เรา เพิ่ง apply เข้าไปนะครับหรือกด Ctrl F ก็ได้ กดเลือกใส่ลงไป แบบว่าเมื่อยนะครับก็จะถูก apply เข้าไปนะครับต่อไปตัวนี้ อาจจะไม่เท่ากันตัวนี้ก็อาจจะเบลอ Gaussian blur นะครับ ผมอาจจะ apply แค่หนึ่งก็พอนะครับผม ขอดูหน่อยเลือกถูกตัวป่ะเอาไม่ใช่ครับ อ่าต้องเป็นตัวนั้นนะครับ อ่าอยู่นี่นะครับผม ฟิลเตอร์นะครับผม เอ้ย เครื่องช้าครับ ใกล้ไปแล้ว เอ่อเบลอนะครับ Gaussian blur หนึ่งก็พอนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวไปตัวนี้ด้วยก็ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เดาๆเอานะครับ จริงก็ปรับปรับไว้แล้วกันอ่าคราวนี้ช้างก็จะหลุดหลุดลอยลอยมาหน่อยหนึ่งนะครับสังเกตว่าขอบผมตัดมาไม่เรียบร้อยนิดนึง ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยก็อย่าไปสนใจมันแล้วกันคราวนี้มันจะมีขอบหน่อยหนึ่งนะครับผมก็เอานิ้วเนี่ยครับมาถู แล้วปรับ strength มันเหลือสักยี่สิบแล้วกันนะครับไม่ให้มัน เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวภาพมันจะไป ก็ถ้าผมลองปรับเยอะๆให้ดูครับ ก็ผมเลือกที่ตัวช้าง ถ้าผมถูลงไปปื๊ด เนี่ยครับภาพมันไปอย่างนี้เลย ภาพมันเบลอตามเป็นเส้น Ctrl Z ถอยกลับนะครับ ปรับสักยี่สิบก็พอครับ ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับผม แล้วก็ซูมเข้าไปที่ช้าง พวกตามรอยขอบๆนะครับ ผมก็จะทำการ ปรับหัวบลัชให้เล็กลงกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ เอาเฉพาะไล่กับขอบขอบไม่ต้องไล่มากไม่ต้องย้ำมันมากก็ได้นะครับคือทำให้ขอบมัน smooth เท่ากับ ตัวภาพไปเลย นะครับ ไม่ให้มันมีรอยแบบเห็นว่ามันคม อะไรอย่างงี้ เห็นไหมครับ ถ้าดูดีๆก็จะเห็นนะครับ บางทีมันอาจจะลอยก็ถูๆมันไปนะครับ แต่ไม่ต้องถูเยอะนะครับ ทีผ่านๆก็พอ ให้มันเหมือนมันเบลนเข้าหากันคราวนี้ก็พอเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะ ทำการ ทำให้ภาพมันดูเป็นโทนทิศเดียว มากกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา สร้าง เลเวลอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องลิงก์กัน layer ไหนนะครับ เพื่อให้มันคุมสีทั้งภาพก็ แต่มันคลิกไปใช่ไหม ก็มาที่อัดสีลงมาหน่อย นี่ครับ โทนภาพก็จะเข้มขึ้นนะครับ สว่างขึ้นนิดนึง ให้ contrast มันจัดนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะอาจจะเนาะ สร้างอีก layer หนึ่งเปล่าๆนะครับ เลือกสีส้มก็ได้ เดี๋ยวผมเอาสีที่ผมเลือกไว้แล้วแล้วกัน ใส่ไปปั๊บ ใส่ overlay ก็ได้ครับ overlay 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 นะครับ blend แบบ overlay นะครับ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เนี่ยครับ อาจจะดูแตกต่างนิดนึง ถ้ามันเยอะไปก็ปรับลงมาอีกก็ได้ ยี่สิบ อะไรอย่างงี้ ผมจะใส่ noise ให้มันหน่อยนะครับ filter noise นะครับ add noise ให้กับตัวสีเนี่ยครับ เพื่อให้ภาพมันไปมีเกณฑ์ นิดนึงให้มันดูมันเป็นทางทิศทางเดียวกัน ครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูให้ดูครับ เอ่อ แป๊บหนึ่ง ซูมเข้าไปก่อน เอ้ย เยอะไป เครื่องมันกระตุกครับ <laughs> สักครู่ครับ เอ๊บ อีกทีหนึ่ง นะครับ ผมว่าไป เอ่อ ฟิลเตอร์นะครับ noise นะครับ add noise นะครับ อ่า เนี่ยภาพก็จะมี noise เพิ่ม ก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มมากขึ้น เยอะไป อันนี้เยอะไปก็ถอยลงมาหน่อย ดูนะครับ อ่า ก็ไม่ให้มันมีมากไป ก็ให้มันมีพอดีพอดีนะครับ ดูไม่น่าเกลียด ให้มันดูกลมกลืนเหมือนเป็นภาพเดียวกัน อะไรประมาณนี้ นะครับผม นะครับ อ่า คราวนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างใกล้เสร็จแล้ว แต่จริงๆอาจจะไม่เหมือนรูปที่ทำไว้เมื่อกี้นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงผมจะอัปโหลดไฟล์ Photoshop ตัวนี้ไว้ให้ด้วย แล้วก็ รูปที่ตัดไว้แล้ว อะไรอย่างงี้คุณก็เอาไปลองทำเล่นดูนะครับ อาจจะ apply อีกสักตัวหนึ่งก็ได้ อืม เอาเป็น เดี๋ยวลองดูนะครับ <coughs> เอาเป็นนี่ละกัน ผมสร้างสีดำมาอีกอันหนึ่ง ทำเป็นเหมือนวงเลนนะครับ เหมือนถ่ายรูปมา วงเลนสีดำ เททับหน้าลงไปก็ได้ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็เอาสี่เหลี่ยม rectangle นะครับ pixel feature นะครับ ก็ให้มันมีการเบลอของขอบมันสัก เอ่อ ร้อยหนึ่งแล้วกัน สองร้อยห้าสิบก็ได้ สองร้อยแล้วกัน ใหญ่ๆนะครับ ก็เวลาเราลากสี่เหลี่ยมปุ๊บ มันจะกลายเป็น วงกลมแบบนี้ ก็ delete ทิ้งไป delete ที อ่า อย่างเงี้ยครับ ให้ขอบมันมี วงนิดนึง วงเลน อาจจะทีเดียวก็ได้นะครับ จะเห็นชัดเจนมากขึ้น ผมถอยกลับไปดูเห็นไหมครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ผมก็จะลอง อย่างนี้ เห็นไหม ขอบก็จะดูเหมือนเป็นวงเลนครอบเข้ามา โอเคนะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์กันบ้าง ยังไงก็สุขสันต์ปีใหม่ครับ แล้วไงเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ